เป็นนี่ครับผม ลดช่องว่างระหว่างความร้อนครับผมบ่ให้มีความร้อนเผาผลาญต้นมากเกินไปครับผม นี่ครับผมเอาวิธีและแนวทางการทำสวนครับผมเอาจะเอารถวิ่ง ข้างละรอบนะครับเนาะมันจะทำให้อ่าตรงนี้โปร่งครับผมโปร่งแล้วก็ทำให้อ่าต้นยางมันเติบโตได้ง่ายนะครับเนาะส่วนร่องกลางเราตรงบริเวณช่วงกลางๆแบบนี้นะครับเนาะแบบนี้ครับอยู่บริเวณกลางของอ่าร่องยางพารานะครับเนาะปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับเนาะก็เป็นประสบการณ์ดีๆครับผมสำหรับจะเอาไว้คลุมหน้าดินครับผมอีกสักหน่อยนะครับเนาะอีกเดือนสองเดือนหญ้ามันก็จะสูงขึ้นครับผมมันก็จะคุมได้ครับผมมันจะคุมตรงนี้ได้แล้วก็เวลาแสงแดดลงมานะครับเนาะมันก็จะมาบังไว้แน่นแบบนี้เลยล่ะครับผมแน่นๆเลยครับผมอ่าหลังจากเขากำจัดวัชพืชไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะมันก็จะเป็นแบบนี้ครับผมเขาก็จะมาตัดออกอีกข้างละครับผมเขาจะเอารถวิ่ง ข้างละรอบนะครับเนาะมันจะทำให้อ่าตรงนี้โปร่งครับผมโปร่งแล้วก็ทำให้อ่าต้นยางมันเติบโตได้ง่ายนะครับเนาะส่วนร่องกลางเราที่ต้นนะครับเนาะเห็นป่ะครับว่าที่ปลูกตรงนี้นะครับเนาะไม่ไม้ครับผมนี่ปลูกไม้ด้วยครับผม ส่วนมากนะครับน่าจะปลูกไม้ครับผมนี่ปลูกไม้นะครับเนาะ อ่าบริเวณเอาตัดหญ้าออกเสร็จสับเรียบร้อยครับผมมันก็จะเป็นแบบนี้ ครับเนาะมันก็จะที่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 ตัดแล้วครับผมจะออกมาให้เบิ้งครับผม ว่ามันเป็นแบบไหนครับผมนี่ครับผม เอาหญ้าออกสองข้างบริเวณต้นยางจะจะตุยหลายกว่าที่เหลือครับผมก็เลยอ่าต้นเล็กก็เลยเยอะนะครับเนาะนี่ครับการดูแลครับผมเขาจะดูแลแบบนี้ครับผมไปเรื่อยๆครับผมอ่าแผนกล้องไปเบิ้งครับเนาะหลังจากเราการอ่า สำหรับการทำสวนครับผมก็มองหารถแทบจะบ่เห็นเลยครับผมหญ้ารกมากครับผมสวยงามมากเลยครับผมหญ้านะ ต้นนี้นี่ปลูกใหม่ครับผม ต้นนี้ก็ปลูกใหม่ครับผมส่วนต้นนี้ครับปีที่แล้วครับผมปีที่ผ่านมานะครับเนาะมันยังอยู่ครับผมมันก็จะต้นนะครับเนาะเห็นป่ะครับที่ปลูกตรงนี้นะครับเนาะไม่ไม้ครับผมนี่ปลูกไม้ด้วยครับผม ส่วนมากนะครับมันจะปลูกไม้ครับผมนี่ปลูกไม้นะครับเนาะ บริเวณ บอ อ่า บอบลกเกินไปนะครับเนาะรากก็เป็นแบบนี้ครับผม ก็จะดูดีครับผมส่วนบริเวณร่องกลางครับผมเราจะคงที่ไว้เพื่อคุมหน้าดินนะครับเนาะเพื่อเพื่อป้องกันแสงแดดปะทะต้นยางอย่างเป็นนี่ครับผม ลดช่องว่างระหว่างความร้อนครับผมบ่ให้มีความร้อนเผาผลาญต้นมากเกินไปครับผม นี่ครับผมเอาวิธีและแนวทางการทำสวนตัดหญ้าออกเสร็จสับเรียบร้อยครับผมมันก็จะเป็นแบบนี้ ครับเนาะมันก็จะ ต้นนี้นี่ปลูกใหม่ครับผม ต้นนี้ก็ปลูกใหม่ครับผมส่วนต้นนี้ครับปีที่แล้วครับผมปีที่ผ่านมานะครับเนาะมันยังอยู่ครับผมมันก็จะตัดหญ้าออกเสร็จสับเรียบร้อยครับผมมันก็จะเป็นแบบนี้ ครับเนาะมันก็จะตรงบริเวณช่วงกลางๆแบบนี้นะครับเนาะแบบนี้ครับอยู่บริเวณกลางของอ่าร่องยางพารานะครับเนาะปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับเนาะก็เป็นประสบการณ์ดีๆครับผมสำหรับบ่เหตุให้ต้นยางพาราของเฮามันเจอแดดอย่างเต็มที่ครับผมมันก็จะหญ้าสวยงามมากยางพาราก็เริ่มจะสวยครับผมตัวนี้นะครับเนาะมันเป็นแนวทางครับปีที่ผ่านมานะครับผมทำจน เตียนนะครับเนาะสะอาด แห้งแล้งบ่ได้ครับผมมันก็เลยอ่าตายไปครับผมตรงนี้นะครับต้องกับตุยไปหลายบ่เหตุให้ต้นยางพาราของเฮามันเจอแดดอย่างเต็มที่ครับผมมันก็จะจะเอาไว้คุมหน้าดินครับผมอีกสักหน่อยนะครับเนาะอีกเดือนสองเดือนหญ้ามันก็จะสูงขึ้นครับผมมันก็จะคุมได้ครับผมมันจะคุมตรงนี้ได้แล้วก็เวลาแสงแดดลงมานะครับเนาะมันก็จะมาบังไว้เป็นนี่ครับผม ลดช่องว่างระหว่างความร้อนครับผมบ่ให้มีความร้อนเผาผลาญต้นมากเกินไปครับผมนี่ครับผมเอาวิธีและแนวทางการทำสวนแน่นแบบนี้เลยล่ะครับผมแน่นๆเลยครับผม หลังจากเขากำจัดวัชพืชไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ครับผมเขาก็จะมาตัดออกอีกข้างละบ อ่า บ บลกเกินไปนะครับเนาะและครับที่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 ตัดแล้วครับผมจะเอามาให้เบิ้งครับผม ว่ามันเป็นแบบไหนครับผมนี่ครับผม เอาหญ้าออกสองข้างบริเวณต้นยางหมดตัดหญ้าออกเสร็จสับเรียบร้อยครับผมมันก็จะเป็นแบบนี้ ครับเนาะมันก็จะรอบครับผมข้างละรอบนะครับเนาะนี่คือวิธีแนวทางนะครับเนาะเพื่อป้องกันนะไปภัยแล้งนะครับเนาะถ้ามันเกิดอ่ามันแล้งนะครับเนาะตรงนี้ผมตัดเนี่ยครับผมเอาจะเอารถวิ่ง ข้างละรอบนะครับเนาะมันจะทำให้อ่าตรงนี้โปร่งครับผมโปร่งแล้วก็ทำให้อ่าต้นยางมันเติบโตได้ง่ายนะครับเนาะส่วนร่องกลางเราบ อ่า บ บลกเกินไปนะครับเนาะและครับที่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 ตัดแล้วครับผมจะเอามาให้เบิ้งครับผม ว่ามันเป็นแบบไหนครับผมนี่ครับผม เอาหญ้าออกสองข้างบริเวณต้นยางหญ้าสวยงามมากยางพาราก็เริ่มจะสวยครับผมตัวนี้นะครับเนาะมันเป็นแนวทางครับปีที่ผ่านมานะครับผมทำจน เตียนนะครับเนาะสะอาด บ อ่า บ บลกเกินไปนะครับเนาะและครับผมเอาจะเอารถวิ่ง ข้างละรอบนะครับเนาะมันจะทำให้อ่าตรงนี้โปร่งครับผมโปร่งแล้วก็ทำให้อ่าต้นยางมันเติบโตได้ง่ายนะครับเนาะส่วนร่องกลางเราเต็มที่ครับต้องคลิปนี้กัน ผมมีอย่างไรครับผมเก็บบรรยากาศในสวนครับผมตรงนี้นะครับต้องมาฝาก แล้วก็มาเป็นกำลังแรงใจให้ขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับจะจะตุยหลายกว่าที่เหลือครับผมก็เลยอ่าต้นเล็กก็เลยเยอะนะครับเนาะนี่ครับการดูแลครับผมเขาจะดูแลแบบนี้ครับผมไปเรื่อยๆครับผมอ่าแผนกล่องไปเบิ้งครับเนาะหลังจากเราการอ่า สำหรับการทำสวนครับผมนั่นก็มองหารถแทบจะบ่เห็นเลยครับผมหญ้ารกมากครับผมสวยงามมากเลยครับผมหญ้านะ แน่นแบบนี้เลยล่ะครับผมแน่นๆเลยครับผม หลังจากเขากำจัดวัชพืชไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ครับผมเขาก็จะมาตัดออกอีกข้างละจะจะตุยหลายกว่าที่เหลือครับผมก็เลยต้นเล็กก็เลยเยอะนะครับเนาะนี่ครับการดูแลครับผมเขาจะดูแลแบบนี้ครับผมไปเรื่อยๆครับผมแผนกล่องไปเบิ้งครับเนาะหลังจากเราแห้งแล้งบ่ได้ครับมันก็เลย ตายไปครับผมตรงนี้นะครับต้องกับตุยไปหลายนะครับเนาะมาให้เบิ้งครับผมนี่ครับผม ถ้าเราตัดออกแบบนี้นะครับส่วนบริเวณร่องกลางครับผมมันจะเหลือไว้แบบนี้ครับผมเอามาให้ดูนะครับเนาะนี่ ครับผมเป็นแบบนี้ครับผม ก็จะดูดีครับผมส่วนบริเวณร่องกลางครับผมเราจะคงที่ไว้เพื่อคุมหน้าดินนะครับเนาะเพื่อเพื่อป้องกันแสงแดดปะทะต้นยางอย่างเต็มที่ครับคลิปนี้กัน ผมมีอย่างไรครับผมเก็บบรรยากาศในสวนครับผมตรงนี้นะครับต้องมาฝาก แล้วก็มาเป็นกำลังแรงใจให้ขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับ แน่นแบบนี้เลยล่ะครับผมแน่นๆเลยครับผม หลังจากเขากำจัดวัชพืชไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะมันก็จะเป็นแบบนี้ครับผมเขาก็จะมาตัดออกอีกข้างละที่ต้นนะครับเนาะเห็นป่ะครับที่ปลูกตรงนี้นะครับเนาะไม่ไม้ครับผมนี่ปลูกไม้ด้วยครับผม ส่วนมากนะครับน่าจะปลูกไม้ครับผมนี่ปลูกไม้นะครับเนาะ บริเวณห่างเต็มที่ครับคลิปนี้ก็ ผมมีอย่างไรครับผมเก็บบรรยากาศในสวนครับผมตรงนี้นะครับต้องมาฝาก แล้วก็มาเป็นกำลังแรงใจให้ขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับเราตัดหญ้าออกเสร็จสับเรียบร้อยครับผมมันก็จะเป็นแบบนี้ ครับมันก็จะออกหลายครับผมแล้วตอนนี้ก็อ่ามันจะแน่นแบบนี้ครับผม เราต้องเอาหญ้าบริเวณรอบต้นนะครับเนาะอีกอ่า อีกคนละล็อกที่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 ตัดแล้วครับผมจะเอามาให้เบิ้งครับผม ว่ามันเป็นแบบไหนครับผมนี่ครับผม เอาหญ้าออกสองข้างบริเวณต้นยางเราตัดหญ้าออกเสร็จสับเรียบร้อยครับผมมันก็จะเป็นแบบนี้ ครับมันก็จะบอ อ่า บอบลกเกินไปนะครับเนาะและถ้าตัดหญ้าออกเสร็จสับเรียบร้อยครับผมมันก็จะเป็นแบบนี้ ครับเนาะมันก็จะครับผมเอาจะเอารถวิ่ง ข้างละรอบนะครับเนาะมันจะทำให้อ่าตรงนี้โปร่งครับผมโปร่งแล้วก็ทำให้อ่าต้นยางมันเติบโตได้ง่ายนะครับเนาะส่วนร่องกลางเรานะครับเนาะมาให้เบิ้งครับผมนี่ครับผม ถ้าเราตัดออกแบบนี้นะครับเนาะส่วนบริเวณร่องกลางครับผมมันจะเหลือไว้แบบนี้ครับผมเอามาให้ดูนะครับเนาะนี่ ครับผมครับผมเอาจะเอารถวิ่ง ข้างละรอบนะครับเนาะมันจะทำให้อ่าตรงนี้โปร่งครับผมโปร่งแล้วก็ทำให้อ่าต้นยางมันเติบโตได้ง่ายนะครับเนาะส่วนร่องกลางเราเป็นแบบนี้ครับผม ก็จะดูดีครับผมส่วนบริเวณร่องกลางครับผมเราจะคงที่ไว้เพื่อคุมหน้าดินนะครับเนาะเพื่อเพื่อป้องกันแสงแดดปะทะต้นยางอย่างจะเอาไว้คุมหน้าดินครับผมอีกสักหน่อยนะครับเนาะอีกเดือนสองเดือนหญ้ามันก็จะสูงขึ้นครับผมมันก็จะคุมได้ครับผมมันจะคุมตรงนี้ได้แล้วก็เวลาแสงแดดลงมานะครับเนาะมันก็จะมาบังไว้ ต้นนี้นี่ปลูกใหม่ครับผม ต้นนี้ก็ปลูกใหม่ครับผมส่วนต้นนี้ครับปีที่แล้วครับผมปีที่ผ่านมานะครับเนาะมันยังอยู่ครับผมมันก็จะที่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 ตัดแล้วครับผมจะเอามาให้เบิ้งครับผม ว่ามันเป็นแบบไหนครับผมนี่ครับผม เอาหญ้าออกสองข้างบริเวณต้นยาง แน่นแบบนี้เลยล่ะครับผมแน่นๆเลยครับผม หลังจากเขากำจัดวัชพืชไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะมันก็จะเป็นแบบนี้ครับผมเขาก็จะมาตัดออกอีกข้างละรอบครับผมเอารถวิ่งรอบอ่าข้างละรอบครับผมข้างละรอบข้างนี้หนึ่งรอบข้างนี้หนึ่งรอบนะครับนอกจากจะอ่าเฮ็ดให้บริเวณโคนต้นยางเล็กของเขาบอ อ่ บ่บ่รกเกินไปนะครับเนาะรากครับจะเอาไว้คลุมหน้าดินครับผมอีกสักหน่อยนะครับเนาะอีกเดือนสองเดือนหญ้ามันก็จะสูงขึ้นครับผมมันก็จะคุมได้ครับผมมันจะคุมตรงนี้ได้แล้วก็เวลาแสงแดดลงมานะครับเนาะมันก็จะมาบังไว้ บ่เหตุให้ต้นยางพาราของเฮามันเจอแดดอย่างเต็มที่ครับผมมันก็จะจะจะตุยหลายกว่าที่เหลือครับผมก็เลยอ่าต้นเล็กก็เลยเยอะนะครับเนาะนี่ครับการดูแลครับผมเขาจะดูแลแบบนี้ครับผมไปเรื่อยๆครับผมอ่ะแผนกล้องไปเบิ่งครับเนาะหลังจากหญ้าสวยงามมากยางพาราก็เริ่มจะสวยครับผมตัวนี้นะครับเนาะมันเป็นแนวทางครับปีที่ผ่านมานะครับผมทำจน เตียนนะครับเนาะสะอาด บอ อ่า บอบรกเกินไปนะครับเนาะรากครับเต็มที่ครับคลิปนี้กัน ผมมีอย่างไรครับผมเก็บบรรยากาศในสวนครับผมตรงนี้นะครับต้องมาฝาก แล้วก็มาเป็นกำลังแรงใจให้ขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับ